มากินกัน ก็อันนี้จะสั่งมาแค่พอกินคนเดียวนะฮะ ห้าอย่าง ก็จะมี เขียวหลอด จีบกุ้ง อันนี้ขนมจีบกุ้งนะฮะ ก็ ฟองเต้าหู้ทอดก็ฮักเก๋านะฮะ ก็เป็นผัดโกแบบไส้ลาวา อันนี้เขาเรียกฝันโกนะฮะ ฝันโกก็จะเจาะให้ดูเลยเนี่ย เป็นไส้ลาวาว้าว <laughs> ขอลองเอ่อ ฮักเก๋าก่อน อาจจะเป็นฮักเก๋านะฮะ ฮักเก๋า เก๋าที่นี่ก็แปลกๆ โอเคประมาณหน้าตาแค่มา มากินกัน เฮ้ย แปลกดี เป็นฮักเก๋าที่ มีถั่วอยู่ข้างในด้วย โอ้เนอะ คือบอกไป ที่เป็นฮักเก๋าแบบแต้จิ๋ว นะฮะ ก็ธรรมดาจะเป็นพวกฮักเก๋ากุ้งหมูอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบแต้จิ๋ว มา รอยงานหนึ่ง อันนี้เป็น ฟองเต้าหู้ทอดนะฮะ ฟองเต้าหู้ทอดนะฮะ ก็เป็นฟองเต้าหู้ทอด อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเหมือนกับร้านอื่นทั่วไปเปล่า <coughs> ก็คือเป็นลักษณะเป็นไส้กุ้งนะฮะ แต่นี่เฮียไม่แน่ใจนะก็เป็นฟองเต้าหู้มาแบบบางหน่อยโอ้ใช่แน่นอนไส้กุ้งดูเลยนี่รู้เลย อันนี้ไส้กุ้ง อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ทอดนะฮะ
ตาเอาลงได้
อร่อยอ่ะ ติ่มซำที่นี่ก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ก็เลยอยู่ประมาณจานหนึ่งประมาณห้าสิบบาท ก็เล่ารายละเอียดนิดนึงว่า ในเพจของร้านเนี่ยก็แจ้งว่า ร้านเนี่ย เป็นเชฟที่อยู่โรงแรมมาก่อนแล้วก็มาเปิดร้านกัน ร้านนี้เมื่อก่อนเป็นร้านเล็กๆนะฮะห้องแถวเดียวอยู่ตรงนู้นอ่ะ เติบโตมาตอนนี้เป็นร้านใหญ่โตเลย มีที่จอดรถเกียร์อะไรด้วย ก็ เฮียก็ไม่เคยมานะ <coughs> แต่รู้จักไหมรู้จัก รู้จักนานแล้วด้วย ร้านเล็กๆแต่ว่าตอนเมื่อก่อนเป็นร้านเล็กๆขี้เกียจไปรอ <laughs> คนเยอะ มามาขยายร้านใหญ่ตรงนี้แล้วก็โอเค โอ้โห กินโคตรอร่อยเลยอ่ะ ตรงนี้ต้องมาโดน จีบกุ้ง อันนี้ขนมจีบกุ้งนะฮะ จีบกุ้ง ก็เป็นขนมจีบธรรมดาอยู่ อร่อยอร่อยอร่อย มานี่ เอาลองนี่ ก๋วยเตี๋ยวหลอด เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบเขาเรียกว่าไส้หมูแดง ก็ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเฮีย แหวกให้ดูแล้วกันว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไง ก่อนที่ไส้หมูแดงนะฮะ ก็ ไส้หมูแดงก็ เป็นหมูแดงนะฮะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นี่เนาะประมาณเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวหลอด ตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวหลอดอีกเจ้านึงนะ จำได้ไหมเฮียเคยมาถ่ายไปวันก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่อยู่ฝั่งนู้นอะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดทัวเก๋าอะ ร้านนี้ก็ ห่างกันไม่มาก ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวหลอด ไส้หมูแดง ถามว่าแปลกไหมมันก็ไม่แปลกนะแต่เวลากินแล้วมันก็แปลกๆ ว่าอร่อยไหมอร่อย จริงติ่มซำที่อร่อยอร่อยเลยนะ ที่ชอบที่ตอนนั้นพี่สาวก็พาไปกิน โรงแรมแลนด์มาร์ค อยู่ชั้นหกหรือไงเนี่ยโรงแรมแลนด์มาร์ค ติ่มซำเจ้านั้นอร่อยมาก แต่ราคาแบบสูงมากนะ ราคาในระดับนี้ ห้าสิบบาทถือว่า เกินราคา มา ตบท้าย ฝันโก ไส้ ลาวา อันนี้มาเป็นก้อนเดียวอันนี้เขาเรียกฝันโกนะฮะ ฝันโกก็จะเจาะให้ดูเลยเนี่ย เป็นไส้ลาวาว้าว <laughs> โอ้ ลาวาจริงๆ ฝันโกเนาะ จะฉีกกันได้นะมันก็เลยกลายเป็นแหว่งๆเงี้ย โอ้ อร่อยอร่อย เฮ้ย โอ้นี่อร่อยมาก มันแบบได้กลิ่นไข่เค็ม กลิ่นครีม กลิ่นอะไรหลายๆอย่างอยู่ในเนี้ย ก็เขาทอดมาแบบกรอบมากเลย กรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างใน เนาะ เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้ดู ก็ <laughs>